ช่วงสมัยที่มีการตัดถนน ผ่านเข้าไปในผืนป่าบ้านดอนแวงใหม่ๆทำให้ผู้คนที่ใช้เส้นทางนั้น สัญจรกันไปมาสะดวกมากยิ่งขึ้น โดยก่อนหน้านั้นแทบจะตัดขาดจากโลกภายนอกเลยก็ว่าได้ ด้วยผืนป่าใหญ่ที่คั่นหมู่บ้านที่อยู่อีกฝั่ง ที่มีอยู่เพียงสองสามหมู่บ้าน ที่ไปมาหาสู่กันได้สะดวก เมื่อมีความสะดวกมากยิ่งขึ้นลูกหลานญาติพี่น้องที่ออกไปทำมาหากินอยู่ที่อื่น ก็เริ่มจะแวะเวียนกันเข้ามา เยี่ยมเยียนกันได้สะดวกมากยิ่งขึ้น พ่อค้าเล่ต่างถิ่นก็จะนำเอาสินค้าใส่รถบรรทุกกันเข้าไปขายในหมู่บ้าน ในสมัยนั้นรถบรรทุกยังเป็นสี่ล้อคอกไม้ส่วนใหญ่จะเก่าและปลดระวางจากการใช้เป็นรถโดยสาร ก็จะนำมาดัดแปลงเป็นรถขนสินค้าเล่เข้าไปขายในถิ่นที่ทุรกันดาร ตั้งเต็นท์ขายกันอยู่สองวันสามวันถึงจะย้ายไปที่ใหม่ แรกเริ่มจะมีการเห็นและพบเจอเหตุการณ์แปลกๆกันมากขึ้น เมื่อต้องผ่านเข้าไปในเส้นทางที่อยู่กลางป่านั่น ทั้งที่ชาวบ้านในหมู่บ้านดอนแวงเองนั้นเรื่องราวแปลกๆพวกนั้นเคยได้ยินกันมาจนชินตั้งแต่เกิดมาก็ได้ยินกันมาแล้ว และชาวบ้านไม่น้อยก็เคยพบเห็นกันมาแทบทั้งสิ้น ที่พากันเข้าไปล่าสัตว์หรือว่าหาของป่า จนไม่มีชาวบ้านในแถบนั้นคนไหนจะเข้าป่ากันไปเพียงลำพัง หากจะไปล่าสัตว์หรือว่าหาของป่าก็มักจะรวมตัวกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนไปไม่น้อยกว่าสิบคน เมื่อเข้าไปแล้วก็จะไม่มีการแยกย้ายกันเด็ดขาด เพราะต่างก็รู้กันดีถึงภัยอันตรายในป่า ทั้งเรื่องของผีสางและสัตว์ป่าดุร้ายที่ยังมีอยู่มากมายในถิ่นนั้น เรื่องผีสางนั้นชาวบ้านไม่มีใครอยากเข้าไปยุ่ง เพราะต่างก็คิดกันว่าอาจจะเป็นผีบรรพบุรุษที่วิญญาณยังคงวนเวียนอยู่ในป่าไม่ยอมไปผุดไปเกิด เนื่องจากว่าในสมัยก่อนเมื่อมีการตายเกิดขึ้น ชาวบ้านก็จะนำเอาร่างของคนตายเข้าไปฝังไว้ในป่าจนช่วงหลังๆมาเริ่มมีพระธุดงค์เข้ามาในหมู่บ้านและชาวบ้านได้นิมนต์ให้อยู่สั่งสอนและเป็นที่ยึดเหนี่ยวให้กับชาวบ้าน จึงได้มีวัดเล็กๆเกิดขึ้นในหมู่บ้าน พระท่านก็เลยได้เปลี่ยนมาทำเป็นพิธีเผาร่างของคนตายแทน แต่ก็ยังมีการพบเห็นเหตุการณ์แปลกๆอยู่ไม่ขาด ที่เกิดขึ้นเป็นประจำก็คือ เห็นมีคนสี่คนหามเอาโลงศพเดินข้ามไปข้ามมาอยู่ที่ถนน ที่ชาวบ้านเห็นกันจนชินช่วงโพล้เพล้ แต่ก็ไม่เคยมีเหตุการณ์ร้ายๆอะไรเกิดขึ้น เพราะว่าชาวบ้านนั้นระวังตัวกันเป็นอย่างดีอยู่แล้ว และไม่เคยคิดที่จะกำราบหรือว่าปราบผีสางพวกนั้น ทั้งที่หลายคน ที่เป็นพรานในหมู่บ้านนั้นมีวิชาอาคมเก่งกล้าอยู่บ้าง เนื่องจากว่าร่างของผีสางที่เห็นหามโลงศพอยู่นั่น ก็คือชาวบ้านปู่ย่าตายายที่ตายไปแล้ว และนำมาฝังเอาไว้ในป่านั่นเอง แต่กับคนที่มาจากต่างถิ่น อย่างกับญาติพี่น้องหรือไม่กับพวกพ่อค้าเล่ที่เจอกันมาทุกราย ที่มากันเป็นกลุ่ม เต็มรถอย่างกับญาติพี่น้องของชาวบ้าน จะไม่เคยมีเหตุการณ์อะไรน่ากลัวเกิดขึ้น ทั้งที่ก็เคยรับรู้มาบ้างแล้ว หากว่าพบเจอก็จะเพียงแค่หยุดรถ เพื่อจะให้สิ่งที่เห็นนั่นผ่านพ้นไปแล้วก็เดินทางกันต่อ แต่พวกพ่อค้าเล่นั้นมีหลายรายเอาชีวิตมาทิ้งเพราะว่าไม่รู้ สิ่งที่ไม่รู้ชาวบ้านในแถบนั้นก็ไม่รู้เช่นกัน ก็คือว่าสิ่งที่เห็นนั่น ที่เห็นกันว่าเป็นผีหามโลงศพ มันมีอะไรมากกว่านั้นที่ทำเอาคนตายได้ นั่นก็คือสัตว์ร้ายที่กินเนื้อคน ถ้าจะให้เดาก็คงไม่พ้นจะเป็นเสือ เพราะพ่อค้าเล่ส่วนใหญ่จะมากันเพียงแค่สองคนผัวเมีย เชื่อกันว่าอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับผีหามโลงศพ คนที่ตายอาจจะถูกเสือเข้าจู่โจมระหว่างทาง เนื่องจากว่ารถสินค้าจะเก่าและวิ่งช้ามาก ห้องคนขับก็จะเป็นคอกไม้เปิดโล่งไม่มีประตู ง่ายมากหากว่าเสือมันจะกระโจนเข้าไปขย่ำเอา แต่ว่าความจริงมันไม่ได้เป็นอย่างที่ชาวบ้านคิดไว้ เมื่อมีอยู่ครั้งหนึ่ง มีพ่อค้าเล่เข้ามาอีกครั้ง เหมือนที่เสือนั่นมันเคยทำมาแล้ว ขณะที่พ่อค้าเล่สองผัวเมียขับรถผ่านเข้าไปในผืนป่า ช่วงเกือบจะค่ำเพื่อจะรีบเข้าไปกางเต็นท์ในหมู่บ้าน เพื่อจะได้ขายของในวันรุ่งขึ้น เหมือนกับเจ้าอื่นๆที่เคยทำกันมา เมื่อเหยียบย่างเข้าไปกลางผืนป่า ก็มองเห็นคนสี่คนหามเอาโลงศพออกมาจากป่าอีกฝั่ง กำลังจะเดินข้ามถนนไปอีกฝั่ง ก่อนที่รถของสองผัวเมียจะเข้าไปถึง จู่ๆร่างของคนสี่คนที่หามโลงศพอยู่อีกหนึ่งใบ ก็หยุดกึกยืนขวางถนนอยู่ สองผัวเมียรู้ว่าชาวบ้านเลิกหามศพเอาเข้ามาฝังในป่านานมากแล้ว จึงคิดว่าคนที่เห็นนั่นน่าจะไม่ใช่คนซะแล้ว ในใจนั้นคิดเพียงแต่ว่า ไม่พ้นคงถูกผีหลอกเข้าให้แล้ว จึงได้เร่งเครื่องที่มีสภาพดีอยู่มาก ต่างกับรถพ่อค้ารายอื่นๆที่เคยเข้ามา เหยียบจนสุดคันเร่งด้วยความกลัวสุดขีด เพื่อจะเลี่ยงหนีไปให้พ้น แต่ว่าคนสี่คนที่เห็นหามโลงศพที่คิดว่าเป็นผีแต่แรกนั้น จู่ๆร่างของคนและโลงศพนั่นก็กลับแปลเปลี่ยนไปเป็นเสือลายพาดกรยืนจังก้าอยู่ สองผัวเมียยิ่งตกใจเข้าไปใหญ่ จากที่คิดว่าจะเลี่ยงออกไป กลับเหยียบคันเร่งพุ่งเข้าใส่เสือนั่นทันทีกะว่าจะเหยียบให้ตายคาล้อไปเลย เสือลายพาดกรที่ยืนขวางถนนอยู่นั่นมันก็ตกใจไม่แพ้กัน แถมว่ารถคันนี้ดันเร็วกว่ารถทุกคันที่เคยผ่านเข้ามา มันตกใจกระโจนหลบออกไปข้างทาง ก่อนที่จะพุ่งกระโจนตามหลังมาอีกแต่ว่าไม่ทันเพราะว่ารถนั้นไวมาก เมื่อเข้ามาถึงหมู่บ้านเรื่องก็เลยถูกนำมาเล่าให้กับชาวบ้านรวมทั้งหลวงพ่อที่อยู่ในวัดท่านบอกว่าเสือมันอาจจะขุดเอาศพของชาวบ้านที่ชาวบ้านนำเข้าไปฝังเอาขึ้นมากินจากหลุม เมื่อกินเข้าไปหลายร่างมันก็เลยกลายไปเป็นเสือสมิง วิญญาณของศพคนตายบางศพอาจจะเข้าไปสิงสู่อยู่ในร่างของมันเข้าด้วย ก็เลยกลายเป็นเสือสมิงร่วมกันในที่สุด ท่านเคยเจอมาแล้วเมื่อครั้งธุดงค์ไปในป่าและหลายที่ ท่านในชาวบ้านที่เป็นพรานและมีวิชาอาคมในหมู่บ้านสองคน เข้าไปพบและพูดคุยกันอยู่นานพอสมควร แล้วก็แยกย้ายกันไปในที่สุด พรานสองคนก็คือตาสองกับตาอิน หลังจากที่ตรวจเช็คปืนคู่มือว่าใช้งานได้ดีเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็พากันเดินออกจากหมู่บ้านมุ่งเข้าไปทางเส้นทางที่เป็นถนนในช่วงค่ำนั่นทันที โดยที่ไม่ปล่อยให้มีใครต้องมาตกเป็นเหยื่อของเสือสมิงนั่นอีก ตาสองกับตาอิน ก็ได้กระสุนปืนที่หลวงพ่อได้ลงอาคมให้ติดตัวมาคนละสามนัดก็ล้นเหลือ ฝีมือระดับแกนั้น คาดว่ากระสุนคนละนัด ก็สามารถที่จะล้มเสือสมิงนั่นได้แล้ว ทั้งสองคนไม่ได้เดินเข้าไปในแนวป่าหากแต่เดินดิ่งตามเส้นทางที่เป็นถนนเข้าไปเลย พอรู้ว่าเสือสมิงนั่นมันใช้เป็นเส้นทางดักล่าเหยื่อ เพราะชาวบ้านเองก็เห็นมานานแต่ดันไม่รู้ว่ามันเป็นเสือสมิง เดินกันมาเรื่อยจนเกือบจะถึงกลางป่าไม่ต้องตามหากันให้ยาก เมื่อเห็นว่ามีเหยื่อมาโดยกันสองคน เป้าหมายมันก็ปรากฏตัวให้เห็น สี่คนหามเอาโลงศพออกมาจากป่าเข้ามาอยู่กลางถนนเหมือนอย่างที่มันเคยทำมาทุกครั้ง แต่ว่ามันไม่ได้ข้ามไปอีกฝั่ง มันกลับเดินดิ่งตรงเข้าหาตาอินกับตาสองทันที ซึ่งทั้งสองเองก็ตรงรี่เข้าหามันอย่างไม่หวาดกลัวเช่นกัน แม้ว่าใบหน้าที่แสงจันทร์สาดส่องลงมาจนเห็นได้ชัด ว่าใบหน้าที่เห็นนั่นก็คือชาวบ้านที่ตายไปแล้วก็ตาม จู่ๆร่างของคนหามโลงศพก็ค่อยๆเปลี่ยนไปเป็นเสือลายพาดกร พุ่งกระโจนเข้าใส่พรานทั้งสอง ที่ทำให้มันต้องแปลกใจก็คือว่าพรานทั้งสองนั้น ไม่มีทีท่าว่าจะตกใจแม้แต่น้อย แถมยังยกปืนขึ้นยิงสวนเข้าไปทันทีเช่นกัน กระสุนสองนัดพุ่งเข้าประทะจนร่างของเสือสมิงนั่นหงายหลังผึ่ง ลงไปนอนดิ้นพล่าน ร้องลั่นออกมาสุดเสียงด้วยความเจ็บปวด ไม่รู้ว่าหนังมันจะเหนียวหรือไม่แต่ว่ากระสุนอาคมได้ฝังเข้าไปในร่างของมันแล้ว มันพยายามจะลุกขึ้นเซไปเซมา เลือดสดๆไหลย้อยออกมาจากรูกระสุน แต่ว่ามันไม่ได้ถูกจุดสำคัญ ตาอินก็เลยเดินเข้าไปยิงซ้ำเข้าไปอีกนัด ที่หัวเสือสมิงนั่นจนมันผวาเหือกกระโจนโยงเข้าป่าไป แต่ก็ไปได้ไม่ไกลมากนักจากสภาพที่ถูกกระสุนเข้าไปแล้ว มันหายเงียบไปสักครู่พรานทั้งสองก็พากันเดินตามเข้าไปดูก็พบว่าเสือสมิงนั้นมันนอนตายอยู่ตรงนั้นแล้ว ทั้งคู่จึงได้เดินกลับมาเข้าหมู่บ้าน กว่าจะไปกว่าจะมาก็ปาไปเกือบเที่ยงคืนเข้าไปแล้ว แต่ก็ยังมีชาวบ้านอีกหลายคนที่รอฟังข่าวอยู่จนรู้ผลว่าเรียบร้อยแล้วจึงได้แยกย้ายกันไป รุ่งเช้าก็มีชาวบ้านเข้าไปเผาร่างของเสือสมิงที่ตายนั่น ตามที่หลวงพ่อท่านได้สั่งเอาไว้ จนต่อมาก็ไม่มีเรื่องราวร้ายๆอะไรเกิดขึ้นมาอีก แม้แต่คนหามโลงศพข้ามถนนไปมาให้เห็น พรานส่วนมากโดยทั่วไปล้วนแต่นำเอาความรู้ประสบการณ์ของตนเองที่ได้ประสบพบเจอมาตามผืนป่าไปถ่ายทอดให้กับลูกหลานของตนเองเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้อาวุธหรือวิชาอาคมเพื่อที่ลูกหลานจะได้นำเอาความรู้พวกนั้นไปปรับใช้ในการล่าสัตว์และดำรงชีวิตและมีทักษะที่เหมาะสมกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปและปลอดภัยจากภัยอันตรายที่มีอยู่รอบด้านที่แม้แต่ผืนป่าในสมัยต่อๆมานั้นจะเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลามากแล้วก็ตามแต่ก็ยังเชื่อได้เลยว่าอาถรรพ์และความลึกลับที่มีอยู่ในผืนป่านั้น ยังคงมีอยู่อีกมากมายที่ซ่อนเร้นและยังไม่มีใครได้รับรู้และอาจจะรอให้ใครบางคนได้ไปประสบพบเจอเข้าด้วยตัวเองที่ผืนป่าเขาวงกตซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในเขาอีกหลายๆลูกซึ่งอยู่ในผืนป่าเดียวกันในอดีตนั้นเป็นผืนป่าและเขาสลับซับซ้อนกว้างใหญ่ไพศาลสุดลูกหูลูกตากินพื้นที่ไปสองจังหวัดในสมัยก่อนนั้นเดินเท้ากันเป็นเดือนก็ยังไม่สามารถที่จะทะลุไปถึงอีกฝั่งได้ โดยคนที่เดินเข้าป่าไปนั้นไม่ได้รู้สึกตัวเลยว่าได้ใช้เวลาในการเดินทางมากน้อยแค่ไหนแล้วกว่าจะผ่านพ้นข้ามไปอีกฝั่งได้โดยที่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ในสมัยปัจจุบันผืนป่าแห่งนี้นั้นเหลือพื้นที่อยู่เพียงแค่สองอำเภอของสองจังหวัดที่บรรจบกันไม่กว้างใหญ่เหมือนสมัยก่อนเพราะถูกตัดถางครอบครองไปเป็นพื้นที่ทำกินและบ้านเรือนที่อยู่อาศัยของชาวบ้านไปมากแล้วแต่ว่าชาวบ้านก็ยังคงใช้ประโยชน์จากพื้นป่าหาของป่าหาเห็ดหาแย้หรือสัตว์ป่าเล็กๆน้อยๆที่ยังมีอยู่มากมาย พื้นป่าที่เหลืออยู่อาจจะดูโล่งเตียนไปบ้างจากการตัดโค่นต้นไม้ใหญ่ๆออกไปมากมาย ในช่วงสมัยที่ยังเป็นผืนป่าใหญ่มีสัตว์ป่ามากมายอาศัยและออกมาหากินจนทั่วทั้งผืนป่าแม้ว่าจะเป็นรอบนอกป่าก็ตามสัตว์ป่าจำพวกใหญ่ๆที่มีอยู่มากมายในสมัยนั้นก็อย่างเช่นกระทิงควายป่าและวัวป่าหรือแม้แต่ช้างป่าที่มีอยู่กันเป็นโขลงใหญ่จนต่อมาก็ยังมีชื่อเสียงในเรื่องของสุสานช้างที่เคยมีผู้คนมากมายเข้าไปเสาะแสวงหา รวมทั้งแม้กระทั่งเสือที่ยังมีอยู่อย่างมากมายชุกชุมและน่ากลัว แต่มันไม่เคยออกมาเพ่นพ่านหรือสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้คนหรือชาวบ้านด้านนอกป่าเลยแม้แต่น้อยเพราะว่าในผืนป่าในสมัยก่อนนั้นยังมีสัตว์มากมายให้มันล่าเป็นอาหารและยังเป็นพื้นที่ที่ชาวบ้านประกอบอาชีพเป็นพรานอยู่เป็นส่วนใหญ่ นอกนั้นก็จะเป็นผู้หญิงและผู้เฒ่าผู้แก่ที่พากันเข้าไปหาเก็บของป่าตามชายป่าที่ไม่มีอันตรายมากนักเมื่อครั้งในสมัยที่พรานล้อมยังเป็นพรานหนุ่มอยู่นั้น แกก็มีความชำนาญในการล่าสัตว์เป็นอย่างมากไม่ต่างกันกับพรานรุ่นใหญ่ๆในสมัยนั้นเลยทีเดียวและตัวแกเองก็ยังมีประสบการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นกับตัวแกเองด้วยที่ไม่สามารถจะลืมเลือนได้เลยตลอดชีวิตพอได้ไปพบเจอเข้ากับเรื่องราวลี้ลับในผืนป่าเข้าขณะที่เข้าไปล่าสัตว์ที่ปู่ย่าตายายเคยได้เล่าให้ฟังมาตั้งแต่สมัยเด็กๆวันนั้นแกก็ได้เดินเข้าป่าไปล่าสัตว์เหมือนอย่างปกติที่เคยทำมาตลอด ที่โป่งกลางป่าลึกแถวแถวแนวเขาระหว่างตีนเขาสองลูกที่อีกลูกนั้นเรียกกันติดปากว่าเขาวงกตที่นั่นมีโป่งใหญ่แห่งหนึ่งที่แกพบสัตว์ลงมาหากินอยู่ที่โป่งนั้นมากมายหลายชนิดด้วยกันและโป่งนั้นน่าจะเกิดขึ้นมานานมากแล้วเพราะว่าเป็นโป่งที่มีขนาดใหญ่มาก เมื่อเข้าไปถึงแกก็มองหาต้นไม้สูงเพื่อที่จะมัดห้างขึ้นมา ให้อยู่ใกล้กับโป่งมากที่สุดในระยะที่จะสามารถยิงสัตว์ได้โดยที่ไม่ต้องพลาดพรานล้อมแกจะมีมีดหมอลงอาคมของครูบาอาจารย์ที่นับถือพกติดตัวเอาไว้ด้วยเสมอในย่ามเพราะนอกจากปืนที่ใช้เป็นประจำแล้วแกก็จะไม่มีวิชาอาคมหรือว่าเครื่องรางของขลังใดๆอย่างอื่นอีก ที่ทำให้ไม่เคยเจอเจอกับเรื่องราวอาถรรพ์อะไรเลยก็คงจะเป็นเพราะมีดหมอลงอาคมของครูบาอาจารย์นั่นเอง หลังจากที่มัดห้างจนเสร็จเรียบร้อยแล้วแกก็นั่งพักเหนื่อยกินข้าวห่อที่ได้ตะเตรียมใส่ย่ามมาด้วยเพราะว่าเดินเท้าเข้าป่ามาแทบจะไม่ได้หยุดพัก สายตาก็ยังคงมองเห็นว่ามีสัตว์เล็กๆพากันลงไปหากินอยู่ที่โป่งอยู่เรื่อยๆทั้งที่ขณะนั้นยังอยู่ในช่วงเวลาเย็นๆเท่านั้นพรานล้อมแกตั้งใจที่จะมานั่งห้างดักยิงสัตว์ใหญ่ๆแต่ว่าครั้งนี้กลับมาเห็นสัตว์กำลังถูกล่าแทนและเป็นการเห็นสัตว์ล่าสัตว์ครั้งแรกในชีวิตของการเป็นพรานด้วยซ้ำ ที่เห็นมีเสือลายพาดกรโผล่พรวดออกมาจากพุ่มไม้ใกล้ๆกับโป่งซึ่งมันก็น่าจะดักซุ่มรออยู่ก่อนแล้วช่วงที่มีหมูป่าตัวไม่ใหญ่มากนักกำลังที่จะลงไปที่โป่งเมื่อรู้ตัวมันก็หันหลังออกวิ่งสุดชีวิตเพื่อจะเอาชีวิตรอดเมื่อรู้ว่าจะมีภัยอันตรายมาถึง และมันรวดเร็วปราดเปรียวอย่างคาดไม่ถึง วิ่งเลี้ยวซ้ายวนขวาด้วยความชำนาญจนมันทำเอาเสือโคร่งที่ขึ้นชื่อว่ามีความว่องไวอยู่แล้วกลับวิ่งเตลิดถลำไปถลำมาไล่หมูป่านั่นไม่ทัน จะด้วยความรักตัวกลัวตายหรืออะไรก็ช่างทำให้หมูป่าตัวนั้นวิ่งหนีรอดความตายไปได้อย่างสบายสบาย ทำเอาเสือลายพาดกรที่ไล่ล่าเหยื่ออย่างสุดกำลัง ที่ทุ่มพละกำลังลงไปก็แทบจะหมดเรี่ยวแรงและเหนื่อยหอบในที่สุดมันหยุดหอบหายใจด้วยความอ่อนล้าดูท่าทางน่าจะเป็นเสือแก่ที่หิวโหยล่าเหยื่อลำบากและดูท่าว่าน่าจะอดอยากไม่ได้กินเหยื่อมานานหลายวันมากแล้ว ดูเรี่ยวแรงที่มีก็น่าจะลดน้อยถอยลงไปมาก พลานล้อมแกก็ไม่ได้สนใจที่จะยิงเสือแก่นั่นเพราะไม่รู้ว่าจะเอามันไปทำอะไร เมื่อมันพักจนหายเหนื่อยสุดท้ายมันก็ได้เดินจากไป จนเวลานั้นความมืดก็เริ่มจะลงมาปกคลุมทั้งผืนป่าสัตว์ที่พากันตกใจแตกตื่นตอนที่เสือลายพาดกรนั่นเข้ามา มันก็พากันเริ่มกลับมาหากินที่โป่งอีกครั้งที่เห็นว่าจะมีมากก็น่าจะเป็นหมูป่าส่วนสัตว์ใหญ่ๆอื่นๆที่คาดว่าจะลงมากินโป่งก็ยังไม่มีออกมาให้เห็นขณะที่กำลังนั่งมองดูสัตว์พวกนั้นกินโป่งอยู่เพลินๆช่วงประมาณสองทุ่มเศษๆพวกมันก็พากันแตกตื่นตกใจขึ้นอีกครั้งแล้วก็วิ่งหายกันไปหมดพลานล้อมแกพยายามจะเพ่งสายตามองหาสิ่งที่ทำให้สัตว์ป่าพวกนั้นตื่นตกใจแต่ก็ไม่เห็นว่าจะมีอะไรโผล่ออกมาให้เห็น ว่ามันเป็นตัวอะไรแน่หรือไม่ก็อาจจะเป็นเสือแก่ตัวนั้นก็เป็นได้ที่มันอาจจะย้อนกลับมาอีกจนเวลาผ่านไปอีกเป็นชั่วโมงสัตว์ที่พากันแตกตื่นก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะพากันกลับมาที่โป่งอีกแม้แต่ตัวเดียว ไม่รู้ว่ามันเกิดกลัวอะไรขึ้นจนล่วงเลยไปเกือบสามชั่วโมงกว่าๆช่วงเวลานั้นประมาณสักเที่ยงคืน ที่สุดแล้วก็มีบางสิ่งบางอย่างโผล่ออกมาแต่สิ่งที่โผล่ออกมานั่นมันกลับกลายว่าเป็นร่างของคน ที่เมื่อเพ่งมองดูดีๆท่าทางจะมีอายุไม่น้อยแล้วเดินออกมาจากความมืดมานั่งอยู่บนลานหญ้าใกล้ๆกับโป่งท่าทางเหมือนกับว่าจะหมดอาลัยตายอยากพลานล้อมแกก็รู้สึกว่าแปลกใจว่าชายแก่นั่นมาจากไหนและมาทำอะไรมืดๆค่ำๆแบบนี้ในแหล่งที่หากินของสัตว์ป่า หากว่าเป็นพรานก็น่าจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรว่าที่จุดนั้นมันเป็นที่อันตรายชัดๆแกก็เลยส่งเสียงร้องถามออกไปเพราะว่าอยู่ไม่ไกลกันมาก ชายแก่นั่นพอได้ยินเสียงก็หันควับมองหาที่มาของเสียงทันที ทำท่าจะมองไม่เห็นพรานล้อมซึ่งโบกมืออยู่บนต้นไม้แต่ครู่เดียวก็แงนขึ้นมาเห็นว่ามีคนโบกมืออยู่บนต้นไม้ไม่ไกลกันมากนักพอแงนมองขึ้นมาเห็นพรานล้อมก็ทำท่าทางแสยะยิ้มเหมือนกับว่าดีใจสุดขีดแถมยังกวักมือให้พรานล้อมลงไปหาซะอีกพรานล้อมแกก็อยากจะพูดคุยตอบโต้อยู่เหมือนกันแต่กลัวว่าสัตว์ป่าที่อยู่ใกล้ๆจะแตกตื่นหนีกันไปหมด และกลัวว่าเสือแก่นั่นมันอาจจะย้อนกลับมาจะเป็นอันตรายกับตาแก่นั่นเข้าไปอีก แกจึงกวักมือเรียกอยู่พักใหญ่ๆตาแก่นั่นก็ไม่ยอมลุกเดินเข้ามาที่นั่งห้าง จนสุดท้ายพรานล้อมจึงได้ตัดสินใจปีนลงไปจากนั่งห้างเดินดิ่งเข้าไปหาชายแก่ที่ยังคงนั่งกวักมือเรียกอยู่ไม่หยุดต้องระวังอันตรายทั้งจากสัตว์ป่าและเสือ เมื่อมองไปที่ชายแก่นั่นก็เห็นว่าแอบยิ้มอยู่อย่างแปลกๆในมือของพรานล้อมก็ยังคงกำปืนคู่กายเอาไว้แน่นและยังมีมีดหมอลงอาคมอีกเล่มที่พกเอาไว้ในย่ามตลอดเวลาแต่ดูเหมือนว่าแกจะไม่ทันใจตาแก่นั่นเพราะจู่ๆก็ลุกพรวดเดินดิ่งสวนเข้ามาหาพรานล้อมเช่นกันจู่ๆก็มีสายลมวูบใหญ่พัดวูบเข้ามาพร้อมกับหอบเอากลิ่นสาบสางมาจากร่างของชายแก่นั่นด้วย พัดสวนเข้ามาแตะจมูกของพรานล้อมจนแกต้องชะงักเพราะว่ากลิ่นตัวที่เหม็นสาบอย่างรุนแรงนั่นมันไม่เหมือนกับกลิ่นตัวของผู้คนทั่วไป และร่างของชายแก่ที่เดินดิ่งตรงเข้ามานั่นก็มีท่าทางที่เปลี่ยนไปจากเดิมที่เห็นตั้งแต่ครั้งแรกพรานล้อมตกใจถึงกับผงะเตรียมจะถอยหนีแต่คงจะไม่ทันแล้วปืนในมือที่กำไว้แน่นก็ยิงสวนออกไปที่ร่างของชายแก่นั่นในช่วงจังหวะที่ดวงตาเริ่มจะแดงฉานไม่ต่างกันกับสัตว์ร้าย และร่างที่เยื้องย่างเข้ามาก็กำลังจะเปลี่ยนแปลงไปจากร่างของชายแก่ไปเป็นเสือลายพาดก่อน นั่นคงจะเป็นเสือสมิงอย่างที่เคยได้ยินได้ฟังมาแน่นอน พอเสียงปืนได้ระเบิดขึ้นเสียงดังสนั่น กระสุนก็พุ่งเข้าไปที่ร่างของชายแก่ ที่เสี้ยววินาทีนั้นมันเกือบจะพุ่งเข้ามาถึงตัว จนร่างที่ผอมแห้งของมันผงะหงายออกไปโดยแรงประทะขณะที่พรานล้อมก็ยังไม่ทันจะหายตกใจร่างเสือสมิงนั่นมันก็ลุกพรวดและพุ่งเข้ามาใส่อีกครั้งช่วงวินาทีนั้นไม่มีเวลาที่จะบรรจุกระสุนเข้าไปใหม่แกจึงได้ล้วงเข้าไปในย่ามควักเอามีดหมอออกมาชักออกจากฝักได้ก็แทงสวนออกไปทันทีเช่นกัน แล้วก็ยกแขนซ้ายขึ้นมากันคมเขี้ยวของมันเอาไว้ จนถูกคมเขี้ยวของมันขย่ำเข้าที่แขนแต่มีดหมอลงอาคมก็ได้ฝังเข้าไปที่ยอดอกของมันจนมิด มันแหกปากร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดอ้าปากคายคมเขี้ยวออกจากแขนของพรานล้อมทันทีล้มฟุบนอนดิ้นพล่านอยู่ตรงนั้นเอง มีดหมออาคมนอกจากที่จะกันอาถรรพ์ต่างๆได้แล้วมันยังสร้างความเจ็บปวดให้กับบาดแผลที่เกิดจากคมมีดได้อย่างแสนสาหัสอีกด้วยมันนอนดิ้นทุรนทุรายและค่อยๆเงียบนิ่งไปในที่สุดเลือดสดๆแดงฉานทะลักออกมาจากรอยคมมีดที่ถูกชักออกและรอยกระสุนปืนที่เจาะเข้าที่กกหูสุดท้ายมันก็แน่นิ่งขาดใจตายอยู่ตรงนั้นพรานล้อมเมื่อลุกขึ้นมาได้ก็รีบปีนกลับขึ้นไปบนนั่งห้างทันทีจัดการทำบาดแผลที่แขนข้างซ้ายที่ไม่ลึกมากนัก ด้วยยาที่เตรียมมาด้วยและพันเอาไว้ด้วยเศษผ้า อาการไม่ได้เป็นอะไรมากมายโชคดีที่ได้ระวังตัวเอาไว้ก่อนแต่ไม่ได้คิดว่ามันจะเกิดเรื่องที่น่าตกตะลึงขึ้น นึกถึงคำของพ่อที่พร่ำสอนเอาไว้ขึ้นมาได้ก็เกือบจะเสียท่าเสือสมิงนั่นแล้วรุ่งเช้าพอแสงแดดส่องก็รีบปีนลงมาจากนั่งห้างก็ยังเห็นร่างของเสือสมิงแก่นั่นนอนตายอยู่ตรงนั้นแกรีบสาวเท้าเดินออกจากป่ากลับเข้าหมู่บ้านทันที เลยไม่ได้ล่าสัตว์เลยแม้แต่ตัวเดียว แต่กลับไปเจอเข้ากับเสือสมิงเข้าเต็มๆในครั้งนั้น หลังจากเหตุการณ์นั้น เมื่อเข้าป่าจึงได้ระวังตัวเองมากขึ้น และเป็นเรื่องราวเพียงแค่ครั้งเดียว ที่แกได้ประสบพบเจอ และได้จดจำเอาไว้ไม่เคยลืมเลือนเลย มาตลอดชีวิตจนเริ่มแก่ชราและเลิกเป็นพรานในที่สุด